เอาละครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามครับเป็นคู่ muay thai ห้ายกครับชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับระหว่างทางด้านมุมแดงครับนักชกมาจากนครพนมครับ Chatploy Kangaroo Muay Thai ครับ อายุยี่สิบปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับชกมาแล้วสี่สิบสามครั้งครับชนะสามสิบ แพ้สิบเสมอสามครับวันนี้ไปเจอกับนักชกที่มาจากพัทลุงครับ Superball Eakmuangnon ครับอายุ ยี่สิบปีครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับชกมาแล้วห้าสิบเจ็ดครั้งชนะสี่สิบสองแพ้สิบสี่เสมอหนึ่งครับมาคู่นี้บอกว่าเก๋าเจอเก๋าครับอายุอานามก็ใกล้เคียงกันครับส่วนสูงก็ไม่ห่างกันมากครับ ในพิกัดที่น่าที่ต่ำจบกับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับเป็นคู่มวยที่บอกว่าสนุกแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้ทางด้านมุมแดงครับ Chatploy นั้นเป็นมวยมาแทนนะครับ เอาละครับผู้ตัดสินบนเวทีก็เป็นทางด้านกรรมการโสพลหมานมิเละนะครับ กรรมการที่หน้าตาดีที่สุดครับของชุดนี้ครับ ประเภทความคิดนะครับ ก็อย่างที่เรียนทราบก็ว่าทางด้าน มุมแดงครับ Chatploy Kangaroo Muay Thai นั้นวันนี้มาแทนนะครับ ส่วนทางด้าน ซุปเปอร์โบว์นั้นเป็นมวยอยู่ในรายการครับ แต่ว่าแหมผมบอกว่ากระดูกมวยไม่น่าธรรมดาครับ แหมมาจากไกลเลยครับนครพนมครับ มาอยู่กับเซียนเน่งครับเกงการู muay thai ครับนี่ก็ชกไฟแรกครับตั้งแต่มาใช้ค่ายสีเสื้อเกงการู muay thai ยังไม่คุ้นเคยกับแหมฝีมือครับแต่ว่าทางด้าน ซุปเปอร์โบว์เราเห็นกันบ่อยครับ นี่บอกว่าพระเอกภูธรเลยครับ ถ้าต่อยเวทีมวยป่าตองนั้นไม่เคยแพ้ใครครับแต่ถ้าไปเมืองกรุงเมื่อไหร่จะบอกว่ามีสะดุดทุกทีครับ เอาเลยครับอย่างน้อยก็ต้องทำฟอร์มไปใหม่ครับเพื่อจะไปลุ้น สู่ความเป็นหนึ่งกับในประเภทมวยไทยครับ ปกตินะแกชกอยู่ร้อยสิบ สามร้อยสิบสี่ครับแต่วันนี้มาต่อยร้อยสิบหกครับเป็นน้ำหนักปล่อยๆครับ เพราะว่าทางด้านนั้นทางด้านมุมแดงครับ Chatploy นั้นแหมมาแทนกับวันนี้ครับ ต้องดูกันว่าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมเป็นอย่างไร เอาละครับมาไกลเลยครับจากนครพนมครับ เรนูนคร ส่วนทางด้านน้ำเงินนี้จากพัทลุงครับทางด้านซุปเปอร์บอล ไข่เก่าก็สัตว์บินหลายยิ้มเลยครับทางด้านซุปเปอร์บอล เอาแล้วครับเตะขาเจอแข้ง ซ้ายของซุปเปอร์เบิร์นเข้าไปครับ เป็นมวยขวาแต่ว่าแข้งซ้ายค่อนข้างจะออกนอกได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับ โอ้โห เตียวยางทำท่าสะดุ้งเลยครับทางด้าน Chatploy ดูเจาะยางเข้าไปโอ้โหนี่ครับ อย่าให้แกเห็นนะครับซุปเปอร์บอลนะครับ มีตำหนิเมื่อไรแกใส่ทันทีแล้วครับ ต่อยกับซุปเปอร์บอลต้องเก็บอาการให้ดีครับ เอาแล้วครับเตะคืนเหมือนกันเอาแล้วครับถือว่า เห็นแล้วครับอย่างนี้เป็นอย่างไรครับทางด้าน Chatploy เจอเตะขามาพยายามโต้ด้วยหมัดครับ
ขยับครับ เดินเบียดเดินคู่เลยครับ ซุปเปอร์บอล ระยะหลังแกฟอร์มสดเหลือเกินนะอาจารย์นะ
ครับนั่นแกพระเอกภูธรครับถ้าต่อย
อ่า
แม่แถวละแวกฝั่งภาคใต้นี่บอกว่าไม่แพ้ใครครับแต่ถ้าไปเมืองกรุงนี่ไม่โดดสักทีครับไม่รู้เป็นไรครับแม่
อ่า <laughs> พระเอกภูธรครับอ่า
แต่ว่าเจอนักชกจากนครพนมคนนี้ก็บอกว่าไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าวันนี้เสียดายว่าเป็นมวยมาแทนครับ
อืม
หมัดใช้ได้เลยครับโอ้สืบมาเป็นมวยที่มีศอกอันตรายนะครับเพราะนั้นต้องระวังครับไม่มีหมัดมีศอกครั้บนี่ครับ
โอ มา
เดี๋ยวขู่เลยครับ อย่าผีผลามเข้ามา ไม่ง่ายนะครับ
อืม มวยซุ่มหรือเปล่าอาจารย์ <laughs>
เอาละครับ เดี๋ยวนี้มวยซุปไม่มีแล้วนะครับ
อืม
เอาละครับหมดยกแรก
หมดยกพักก่อนครับ มาดูภาพช้าๆครับ จังหวะวางแข้งคืนด้วยแข้งครับ โอ้โห ลูกนี้ไม่โดนครับ
เอาละครับลำตัว โอ้โหคืนด้วยหมัดเนี่ยครับมาหมัดชุดนี้ครับโอ้โหเน้นเลยครับ แต่ไม่โดน
Ladies and gentlemen, it's the next competition with Championship Patong Combat League is weight one hundred fifty-two or one hundred fifty-four one between the world from Ukraine and the world from Morocco. Denis Konsesko from Ukraine versus Usman from Morocco. และก็ขอขอบคุณครับ Miss Anna from Ukraine. Thank you very much.
เอาละครับมาลุ้นยกที่สองกันต่อครับ สุด มุมแดงนี่ก็ Chatploy Kangaroo Muay Thai ครับจากนครพนมครับ ส่วนน้ำเงินนั้นก็เป็นซุปเปอร์บอล Eakmuangnon จากพัทลุง
โอ้ย
โอ้ยแบบอยากจะเล่นของสูง
มาแบบแบ็คเฮดอาจารย์ เล่นของสูงก่อนครับ
อ่าฮะ
นี่ซุปเปอร์บอลครับ
เอาละครับเตะขา เตะขา อ่าฮะ ยกแรกในทำท่าจะมีแฟบทำจะมีรั่วครับทางด้าน
ฉัตรพลอย
Chatploy ครับ
น้ำเงินนี่เหมือนนักมวยดวงใจนี่ไม่ต้องมีใครอื่นนะอาจารย์นะ
อ่าใช่
น่าจะเป็นซุปเปอร์บอลนะ อ่า
โอ้โหนี่แหละครับต้องระวังศอกครับ แต่ว่านั่นแหละครับ
โอ้โหคอนี่เหนียวแน่นหนึบเลยครับ อ่า แต่อย่าเพลินนะอาจารย์อย่าเพลินนะแม่
โอ้โหนี่แหละครับบอกแล้วว่า
อืม
ไม่แน่จริงไม่เก่งจริงไม่ กล้าปล่อยออกมาเจอกับซุปเปอร์โบลหรอกครับ
ครับมา
ไม่ใช่ของตายแน่นอนครับ
จังหวะปักศอกของแกน่ากลัวครับอ่านแล้วก็มีหมัดโอ้เจอแข้งครับ
โอ้โหนี่ครับหมัดโอ้ จังหวะต่อยหมัดครับแม่
มา
โดน
โอ้เต็ม
แข้ง หน้าครับ โอ้โห พลาดนิดเดียวครับเจอกับซุปเปอร์โบล
อืม โดนไปหนึ่งนับเลยครับมา
เอาละครับพยายามเจ้าคืนครับเกมจะสนุกแล้วครับอย่างนี้ครับเพราะว่าทางด้านฉัตรพลอยเนี่ยต้องแม่เปลี่ยนเกมครับตักตั้งรับมาเดินมาเดินได้เป็นไงครับโอ้ชุดนี้ก็ซุปเปอร์บอลไปวืดแม่โดนกินฟรีแม่ศอก
มาแล้วครับมา งานเข้าแล้วครับฉัตรพลอยครับอืม
โอ้โห แข้งขวา เอาละครับต้อง ไล่ให้เจนก่อนครับ พยายามจะเก็บนาทีทองเป็นประโยชน์ครับทางด้านซุปเปอร์บอล กับหมัดยังบล็อกไว้ได้วงในยังกินไม่ได้ครับ
ต้องระวังศอกของแกอย่างเดียวครับอาจารย์ผมดูทีเด็ดของแกอยู่ที่ศอกจริงๆครับนี่ครับมา
นี่ครับแม่
ระวังนะครับเดี๋ยวแพทย์สนามได้ทำงาน
โอ้โห
อืม
นี่แหละครับคอยกระเจนเข้าครับ โอ้เป็นมวยมาแทนด้วยครับ แต่มาต้องใช้แรง ไล่แรงบี้อย่างนี้ก็มาหมดยกที่สองกันก่อนครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับหมัดหนึ่งสองครับ จังหวะแข้งครับโอ้โหเต็มกรามครับ มานี่ครับต่อยหมัดโป๊กาโตก โชะเดียวครับโอ้โห
โอ้เป็นแข้งซ้ายหน้าด้วยนะครับ
อ่า
จังหวะตวัดแบบสั้นๆครับ
โอ้หน้าสะบัดเลยอาจารย์
โอ้แต่ว่าหัวใจแกเพชรจริงๆครับ
อ่า
ยังลุกขึ้นมาแม่แบบไม่ยอมง่ายๆ
โอ้จังหวะนี้โดนไปห้าแข้งครับ
ไปวืดเจอกินแหมดีครับไม่ เสียหายมากครับจังหวะวืด
ถือว่างานเข้าเลยครับฉัตรพลอย
เอาละครับต้องมาบอกว่าเปลี่ยนเกมแน่นอนครับ ตั้งรับนั้นไม่มีรู้แล้วนะครับ ไม่มีประตูแล้วล่ะครับ ต้องลุยต้องบวกแล้วครับ ไม่เขาก็เราครับ ในยกต่อไปครับ ยกที่สาม
อ่า
เอาละครับจะมียกสี่หรือไม่ก็ต้องดูครับเพราะว่าโอกาสถ้าบุกเพลินก็มีสิทธิ์โดนแข้งอีกครับ แต่ว่าแม่แม่นๆก็มีสิทธิ์แม่ได้เอาคืนเหมือนกันครับ ยังไม่แน่คุณนี่ครับเพราะว่า ความหนักหน่วงรุนแรงที่เด็ดที่ขาดของแม่เพชรพลอยนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ
แยกก่อนครับโสพลหมานมีและครับแยกครับ
เอาละครับฉัตรพลอย ออกแข้งวืด เตะขาแม่นี่ถือ ไม่ไปท้าด้วยแล้วครับรู้ครับทางด้านซุปเปอร์บอล
แกไปเรื่อยๆเลยครับ เลือกที่จะเน้นครับ
เอาละครับหมัดเริ่ม แม่มาแล้วครับ
คือแกพยายามจะแหมไม่เดินนะคือพยายามจะยั่ว ยั่วให้ทางด้านซุปเปอร์บอลเดิน
อ่าแล้วแกจะมีศอกมีหมัดแล้วครับโคยโต้
อ่า
โคยแหมถือว่าเป็นจังหวะลักเลยครับ แต่ว่าพอแม่เสียนับไปนี่ต้องบอกว่าเกมต้องเปลี่ยนแล้วครับ
อ่าซุปเปอร์บอลก็ละเอียดเลยครับอืม นี่ครับชกละเอียดเลย
แกก็ประเภทโจมเตะก้านคออีกคนเหมือนกันกับเจมไอ้ซุปเปอร์บอลนี่ครับ
จังหวะเตะเมื่อกี้นี่สวยงามจริงๆครับอาจารย์ อ่า อืมเกี่ยวเขาไม่หล่นครับ <laughs> อืมนี่ยืนใกล้ๆครับ
ถือว่าคุมเกมแล้วอย่างนี้ครับ
นี่คือว่าการชกแบบไม่ประมาทครับ
ครับถือว่ารัดกุมครับแล้วก็คุมเกมแล้วครับ
อืม แต่ว่าอ่า
อ่า
โอ้โหแกล็อกเหนียวแน่นหนึบครับ
ความแข็งแกร่งก็บอกว่าเต็มที่อยู่แล้วครับสมอยู่เอกเมืองนนท์โขกพระดุมครับนี่แหละครับแบบต้องระวังศอกอย่างนี้แหละครับแหมเผลอนั้นมีโดนนะครับ
อืมนี่ครับ มา มา ศอกขวาครับ
โอ้โห ฮุกลำตัว
ต้องเสี่ยงแบบนี้ครับ
เอาแล้วครับมา
รู้ว่าเสี่ยงครับแต่ก็ต้องเสี่ยงครับฉัตรพลอย อืมอ้าว
เอาแล้วครับ เริ่มจะเห็นแววครับ อืม เอาแล้วครับทำให้ซูเปอร์บอลตบพะวงเหมือนกันครับจังหวะของทางด้าน Chatploy เนี่ยครับศอกแกมีทุกจังหวะครับโอ้โห
อ่า
โอ้โห
มา
จะเห็นเลือดหรือเปล่า
ทีมงานพยายามกระตุ้นให้เดินครับอืม
โอ้โห
โอ้โห
บวกกันแล้วครับบวกกันแล้วครับ
มา
อ่า แล้วก็หมดยกที่สาม
อ่ะปริปริเลยครับอืม มาดูภาพช้าๆครับ กดมาแล้วศอกขวาครับ อืม ฮุกซ้ายลำตัวเจอศอกคืนล่ะแม่ โอ้โห นี่ครับสมอ่าฤทธิ์มีสั้นลิกิมห่วงครับ อาศัยศอกเป็นที่พึ่งแล้วครับอื้
โอ
ม
แหมถึงแก่เอียงเลยครับ บวกกันดีว่าแม่ต่างคนต่างหลบกันทันครับ
โชว์ครับมา
นี่แหละครับดูครับโอ้โห
มา แผลนี้แหละครับมีเลือดซิบๆเลยครับซุปเปอร์บอล
เอาละครับต่อไปยกที่สี่ครับแม่เราเริ่มเห็นแล้วก็ว่าทางด้าน Chatployครับไม่ธรรมดานะครับแม่ศอกนี่ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญเลยครับยกนี้แกเดินแน่นอนเลยครับ
ซุปเปอร์บอลก็ล็อกไว้ก่อนครับ
อ่า
ไม่ประมาทการอย่าตก
อย่าลอยหน้าลอยตาครับดูครับ อย่างนี้มี
โอ้โหน่าจะมียาฉีดนะฉัตรพลอยหมัดครับอืม เพราะว่าซุปเปอร์บอลนี่โดนหมัดไม่ดีเหมือนกันครับ โอ้โห น่าเดี๋ยวก็รู้ครับใครหลุดใครหลวมนี่
อ่า
อืม
นั่นแหละครับลกไม่ให้ทำไรครับ
นี่ รักฉันนานๆครับอืมรักฉันนานๆ
อืม
แต่ถ้าถอยเยอะก็ไม่ดีนะเนี่ยถอยเยอะนี่ทำให้ทางด้านฉัตรพลอยนี่ได้ใจนะฮะ
เอานะครับ
อืม
อ่าแล้วครับวงในไล่เขนไว้ก่อนครับอืม
ทางแข้งทางขาครับ
โอ้โห
คือถ้าไปถอยนี่ทำให้ฉัตรพลอยนี่ มันได้ใจแล้วก็จังหวะนี้ครับมาต่อยหมัดฟันศอกครับ
โอ้ โหเกี่ยวหมัดโอ้โห โอ้ยแม
มามันพ่ลาดได้ครับ
ถึงกับเอียงนะครับหมัดนี้ไปออกแล้ววืดครับ แม่ เจอความเก่าประสบการณ์ของทางด้านฉัตรพลอยแม่ทำเอาสู้บนนี้ ตั้งหลักไม่ทันเหมือนกันครับ ดูครับว่าอืม โอ้นี่ถ้าไม่มีลูกนับกับ อะไรจะเกิดขึ้นครับทรงนี้ครับ
นั่นนะน่าจะสนุกกว่านี้นะอาจารย์นะ อืม
อืม เอาเลยครับนี่แหละครับต้องบวกเข้าไปครับโอ้โห
นี่ครับมา
แต่ต้องชมหัวจิตหัวใจทางด้านฉัตรพลอยครับ มาแทนก็จริงครับแต่ว่าเกตสู้แบบไม่กลัวเลยครับอืม
นี่ครับมา
อ่าแล้วครับ นะครับยิ่งแรงมากก็ทำให้เรี่ยวแรงแล้วครับของทางด้านฉัตรพลอยนั้นเริ่มจะล้าลงไปครับ
ทีมงาน
เพราะเป็นมวยมาแทนมาแทนด้วยโอ้โหสามชุดแล้วครับ
ทีมงานซุปเปอร์บอลก็มา ไม่ให้ถอยนะครับถอยแล้วโดนหมัดโดนศอกครับ
โอ้โห โอ้นั่นแหละครับไปตกใจหมัดไปตกใจโศกทำให้บางทีแม่เสียจังหวะครับ
อืม
อืมเนี่ยครับ โอ้สามสี่แข้งได้บอกว่า
ยุบไปเลยนะยุบ้เลยอาจารย์นะ
โอ ทำให้ทางด้านฉัตรพลอยถึงกับ นี่แหละครับมาโดนอีกแล้วครับ พยายามจะบวกหมัดอย่างเดียวแล้วครับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับหมัดกับศอกครับอืม
ก็บอกขอทีเดียวครับขอทีเดียว
โอ้โหหมดยกที่สี่ครับ
อ่าจังหวะหมัดขวาครับน่าสะบัดเหมือนกันแล้วก็ศอกขวา อ่าจังหวะนี้ครับทำได้ดีครับฉัตรพลอย
แต่หลังจากนั้นครับเดี๋ยวมาดูครับ
รับแข้งเต็มๆครับอืม
นี่แหละครับมา สองแข้ง สามแข้ง
<laughs>
สี่แข้งเต็มเต็มเลยครับโอ้โห
โอ้
สี่แข้งนี้เลยครับบอกว่าปิดประตูไปเลยครับ
ยุบนะครับยุบครับ เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ
อ่าแล้วครับบอกว่าต้องลุ้นปาฏิหาริย์ครับลุ้นนับลุกนกครับ
อ่า อืม
สำหรับทางด้านมุมแดงนะครับฉัตรพลอย ทางเดียวเท่านั้นครับที่จะได้รับการชูมือ
ตัวเลือกไม่เยอะแล้วครับ อืม อ่าเกาะในเน้นแนวแน่นหนึบเลยครับซุปเปอร์บอล
อือหือแข้ง ขวาของซุปเปอร์บอลค่อนข้างจะแม่ออกได้ดีจริงๆครับ เตะแล้วกอดเตะแล้วกอดไว้ครับ
อ่า
อ่าเข้ามาก็นั่นแหละครับ สุภพลก็
ความพยายามสูงนะความพยายามสูง
อืม
อืม อ่า เย่ครับปล่อยมือครับปล่อยมือครับมา อืม เอาละครับมา โอ้โห
อืม
แกล็อกปิดเกมมาเลยอาจารย์ไม่ยอมให้ต่อยครับ อืม
ยังมีเสียวนะครับ
อ่ามีเป็นระยะระยะ <laughs> คลื่นลมยังไม่สงบ อืม ตราบใดที่ฉัตรพลอยยังเดินนะครับ
โอ้โหเนี่ยนะครับ อ่า
โอ้โห แต่ว่าลุ้นเหนื่อยหน่อยครับ Chatploy Kangaroo Muay Thai
โอ้ยเป็นมวยประเทศด้วยแหละครับไม่ใช่มวยในรายการ การเกมตัวอาจจะไม่เต็มร้อยครับ แต่ว่าชกได้รับนี่ก็ถือว่าแม่น่ากลัวครับ
อืม
วันนี้ถ้าไม่พลาดโดนนับก็ยังไม่รู้ว่าจะโอ้โหก้อยครับ <laughs> ไปพลาดการโคลูกนั้นครับทำให้เกมมันยากเลยครับ อืมตัวมันก็เก๋าพอครับ
อ่า
ที่จะฆ่าเวลาไปเรื่อยๆครับ
อ่ามองเวลาด้วยนะ มีชำเลืองมองเวลาด้วยครับอืม
พยายามบอกว่าสงบศึกครับแต่ว่าแม่
อ่า
Chatploy บอกผมยังมีลุ้นครับเพราะผมประเภทหมัดอาชีพศอกอาชีพครับอืม อย่าโดนแล้วกันครับ
มานี่ครับ อืมไม่เป็นเป้านิ่งแล้วครับ
อะไรครับหนี ต้นให้จนครับต้นให้จน อืมอ่าพยายามจะสลับเข้าครับแต่ว่านั่นแหละครับได้ทีเดียวก็แหมตัวไปก็กอดไว้ครับ ดึงค่าเวลาไปเรื่อยๆครับไม่ยอมให้ Chatploy ทำอะไรมากกว่านี้ครับ นี่แหละครับเข้ามาโอ้โห ยังไม่โดนครับแต่ว่ายังพยายามต่อไปครับ นี่แหละครับมาเจอนับทีเดียวนั้นบอกว่าทำให้เกมนั้นต้องเปลี่ยนแบบ เดินแบบพยายามจะเก็บเอา ขุดช่วยได้ครับแล้วก็หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ นี่แหละครับพยายามจะเข้าลอยแบบสองชั้นครับแต่ว่าเจอแข้งขวาของ ซุปเปอร์บอลก็ไปเต็มบ้านเอวเลยครับ นี่แหละครับโอ้โหนี่เกือบจะโดนปลายคางเหมือนกันครับ ต่ำไปหน่อยครับ
Ladies and gentlemen, after five round in session, and the referee give the same score, give the winner forty-nine and lose forty-seven. The winner by unanimous decision, uh, the winner, blue corner. And congratulations again for the winner, Superbon Eakmuangnon.
แล้วครับซูเปอร์ แฟนชนะคะแนนไปครับ